สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมมาแล้วนะครับผมมาแล้วสำหรับคนที่รอคอยนะครับ เงื่อนไขการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สองนะครับสำหรับคนที่พลาดโอกาสในการลงคนละครึ่งเฟสที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เปิดเงื่อนไขออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่เราจะลงคนละครึ่งนะครับเฟสที่สองเพื่อที่จะเอาไปใช้จ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ เราจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลจ่ายให้เราอีกครึ่งหนึ่งนะครับ คนละครึ่งเฟสที่สองนะครับ มีการเคาะเงื่อนไขออกมาแล้วนะครับ โดยจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะครับ โดยจะเพิ่มจาก สิบ ล้านคนนะครับ ที่ลงในเฟสแรกอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีการเปิดให้ลงใหม่ห้าล้านคนนะครับ ห้าล้านคนนี้นะครับ จะรวมไปคนที่โดนตัดสิทธิ์ก็สามารถมาลงได้ใน ห้า ล้านคนนี้นะครับ แต่ช็อปดีมีคืนหรือบัตรสวัสดิการจะลงไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ฉะนั้นแล้ว สิบ ล้านคนนะครับ ที่ลงไปรอบแรกไปกดยืนยันได้เลย ส่วน ห้า ล้านคนหลังเนี่ยก็ต้องมาลงทะเบียนใหม่นะครับ การที่เราจะลงทะเบียนนะครับ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เองนะครับ แล้วก็จะเริ่มใช้นะครับ ในวันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับ ถึงเดือนมีนาคมนะครับ ระยะเวลา สาม เดือนนะครับผม โดยจะให้คนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งคนที่ลงทะเบียนใหม่ ห้า ล้านคน จะได้คนละ สามพันห้าร้อย บาท โดยนะครับ ต่อวันก็จะตกวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะครับ ส่วนคนเก่าที่ลงทะเบียนในเฟสที่หนึ่ง สิบ ล้านคนนะครับ ก็แค่ไปกดปุ่มยืนยันสิทธิ์นะครับ ก็ใช้สิทธิ์เดิมได้นะครับ ระยะเวลาการใช้สิทธิ์ก็ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาเช่นกันนะครับ แต่จะได้เพิ่มมา ห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะรวมเป็น สามพัน บวก ห้าร้อย ก็เป็น สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมนี่ก็คือเงื่อนไขของคนละครึ่งเฟสที่สองนะครับ โดยคนใหม่ ห้า ล้านคนได้สิทธิ์ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนคนเก่าได้เพิ่มอีก ห้าร้อย ก็เป็น สามพันห้าร้อย บาทเหมือนกัน ใช้สิทธิ์ สาม เดือนนะครับ หนึ่ง มกราถึงเดือนมีนาคมนะครับ ลงทะเบียนวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงสามารถลงได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ